เอาไว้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 เร็วเร็วเร็ว เอาไว้เขาไว้เขาไว้กันนั้นไว้กันนั้น
โชคสมพร
เออเอาเดินกันนี้
ขึ้นสูงสูง ลงสตาตกใกล้ๆได้หลายๆ ขอให้ทีมงาน โชคสมพรในนามเสี่ยเดชสั่งลุยของประธานเดียว จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไป ตึงตึงแล้ว โอ้ยก็คือรับดาบไปฉันรอดเลย ทำหางมันนอกไปรอดเด้อ ทำหางนอกนะ นี่คือเหตุผลที่ใส่นี่แค่หวานนี่หางนะ หางโง่โง่เงอเงอเทออกตอนนี้กลับมาเหยียดได้ ครับเบาได้บ่สูงนะครับเบาได้ไม่สูง ได้เบาได้แต่ไม่สูง ครับตำแหน่งหางอยู่เหนือ ขาวนวลๆขึ้นไปนะครับ ขาวนวลๆปุยๆนะ ครับกำลังได้ลอยนะครับตอนนี้ ก็เป็นตัวได้ขาวบางๆแล้วก็จุดหลอดมาเป็นป่า ขาว ที่มันเป็นสีบนสีเทาๆจังหน่อยครับด้านซ้ายของขาวบางๆไล่ๆแจ้ง ครับทาง ทีมงานทำดีที่สุดแล้วนะครับ ครับพลาดเด้อร้อน เอาใจซอยบางต่อไปได้ไหม ครับยังอยู่ในพื้นขาวนะครับอีกบ่โดนขี่มาเป็นฝ่าน้ำเงินครับ ครับรอฟังเลขสุดท้ายนะครับกับตัวเลขที่คุยกัน กับไม่ไหวหนักเลย กับระดับพ่อนะครับ ได้ของขาวเป็นเส้นแจ่มๆ หางอยู่ทางด้านใต้ ครับกำลังในร้อยหกสิบห้านะครับ
พอเจริญนำโชคเคลื่อนมาเลยครับ เคลื่อนเข้ามาครับ
เส้นขาวเอียงๆน้อยครับหางมันเบียดมาทางใต้ครับ กลุ่ม ขาวกลุ่มน้อยๆอยู่เหนือขีดเข้มๆเอี้ยนเข้าไป กับเบิ้งเลข สองร้อยน้อยๆนะครับ ครับเบิ้งเลขสองร้อยน้อยๆ
นี่ครับโชคสมพรนะครับ หรือว่าเสี่ยเดชสั่งลุยนะครับ
สองร้อยสิบห้า
สองร้อยสิบห้า
มันเบา ครับมันเบา